สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง เอาท่าน กินอันนี้ซั่วน้องงัวพี่น้องมื้อนี้ อ่อมน้องงัวแซ่บๆกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ซื้อมาจากตลาดพุ้นนะ ตลาดเมืองใหม่พี่น้อง เบิ่งมาไข่สามาซิมกัน โอ้ ฮ้อนๆ อากาศก็ฮ้อนนะ
มาให้หน่อยติ
ยังมาเนี่ย เอ้า
เป็นแล้วเว้ย
งมมาแล้ว แซ่บๆพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นะ อ่อมน้องงัวพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อ ผักหญ้าแดง ผักกาด กาดหินบ่ กาดน้อย คือมีบักถั่วลายบ้านเฮาพี่น้อง มีบักเขือ เขือบ้านเฮาบ่ เห็นบ่ <laughs> ฮ้อน ต้องเอาให้แบบบ่กิน โลละ 200 300 โลละ 350 พี่น้องเอ้ย โลกว่า 380 เกือบ 400 พี่น้องเอ้ย ของแซ่บ บ่ได้อันผักมานำเนาะ ผักอันนั้นนะ ผักหยังวะ ใส่ถั่วไก่ฮะ คือมันผักแพว ใส่ผักแพวนำ ผักอัน ถั่วบ้านเฮาพี่น้อง ถั่วลายเนาะ ถั่วไฮ่บ้านเฮา เขาปลูกตามไฮ่ตาม ได้กินปีละเทื่อได้ ถั่วในบ้านเฮา ปลูกใส่ไฮ่เนาะ แซ่บๆพี่น้อง แต่มันแพงกันติ อาหารแลงคือเก่าเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ <coughs> เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง วันหยุดพี่น้อง มื้อนี้กินอาหารแลงแต่เว็นจักหน่อย <laughs> คักๆ คือมาบักถั่วมา มะเขือ เขือลาย พี่น้อง หมากไข่ซามันเพิ่น ไข่ซามันแซ่บ ผักกาดน้อย มันก็ป่นก็แซ่บฮะ แซ่บอยู่พี่น้อง แต่มันแพง บ้านเฮาเขาเจ้าอะ บางคนก็ขาย บางคนก็มันเป็นราคาเนาะ คนก็กิน บางคนเนี่ย บ้านเฮาโลเท่าไหร่ แต่ก่อนโลละ 200 แล้วบ้านเฮา เบิ่งนึง เนาะ อยู่บ้านเฮานะ แค่ 100 โลบ้านเฮาโลนะ
โลละ 70-80 เนาะ คือสำคัญนะ
โลแสนบ่ ฮอดบ่
เขาจะเพิ่มราคา
มันฮอดโล มันจะไปขายตัวหนึ่งเนาะ บ่โล มันฮอด
เอาหลานก่อนไปขาย บ่นะ เออ ราคาแล้ว
มันแพง ของแพงกัน เบิ่งพี่น้อง ทำยังไงอะ ซดน้ำมัน คักบ่ ถั่วอิดก็มีพี่น้อง ถั่วอิดเนี่ย นี่สิตระกูลเดียวกันแล้ว ถั่วอิดกับถั่วลาย เพราะมันมักอยู่ในไฮ่ได้ส่วนมาก <laughs> เนาะ <laughs> แต่บางคนก็ไอ้น้องเดียวกันนะ ตระกูลเดียวกัน <laughs> ออกมาจากครอบครัวเดียวกันนะครับแม่น มะขามบ่ ขามเปียกเลยยัง มะขามหมอนี่ ตัวหมอกินมะขามเปียก <laughs> ก็คงแซ่บพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ กันเลย ฮ้อนๆ คือเก่า อากาศมันฮ้อนพี่น้อง ว้า
เฮาน่าจะกินแกงหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้คือต้มมา
ต้มไว้
ไว้โดนมันก็แข็งเนาะ เอาไว้เป็นหน่อไม้สดมันแข็งไว้เถิง ของดีตรง นัวเลยพี่น้อง น้ำเข้มข้นดี บ้านเฮาก็บ่ได้กินง่ายเลย กินปีหนึ่งบางเทื่อจริง บ่ได้กินง่ายเลยเพิ่น บ้านเฮาขึ้นหลายๆ อยู่ ตัวหนึ่งขึ้นหลายๆ ตัวหนึ่งมันโลกว่าวะ
ตัวหนึ่งมันได้ 2 โล 3 โลเนาะ
มาทำจีบ่ฮอดโลวะ งัวตัวหนึ่ง
ไว้บอกกัน
ตัวหนึ่งหลายๆ นะ
อันนี้มันโลหนึ่ง บ่แม่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันได้ 3 โล แม่นบ่
ลองลาไปนะ ปีก็ต้มชั่วโมงหนึ่ง ต้นเครื่องชั่วโมงหนึ่ง
เปียงว่าให้แม่ได้คือเอาเตอเผาเอา ตัดเขิงมาได้บักหลายอยู่
หลายเติบอ่ะ เกือบ 2 โลบ่ตัวหนึ่งเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี